โอ้ เอาแล้วครับ มันจะได้วิ่งไหมวันนี้เอา สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ สวัสดีครับวันนี้มีแต่ความมันทั้งนั้นครับ เอา มาดูเมกาครับโอ้โหโอ้โห โอ้ ถ้าบืนอยู่บ่อนี่ก็เหมือนน้ำมันบ่แห้งแล้วครับพี่น้อง ดูทางครับยับเลยครับยับเลย <coughs> เอาดูเดก้าก่อนครับ เดก้าหัวหน้าอยู่
ช่วงจะได้
มา ดูเดก้าครับ เดก้าหัวหน้าอยู่ รถนักไปได้ซับเงาเลย อยู่วะ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่โอ้ โอ้แน่นอนเนาะ พุ่งเหลาไปเลยครับ ผ่านผ่านผ่าน
ไม่จะไปอยู่
ดูเมกากันครับ ฮีโน่ฮีโน่
คือความคิดไม่ได้ เรื่องมันค่าเนี่ยมันหลบมันมาแง่งมันหลบมันบ่มีคน
ดูถนนครับ แล้วของพญานอมไปใส่นี่
ก็รู้มันไปแล้วไปนี่
เฮ็ดรถ ว่านายู่ไปแล้ว โอ้เอาเหล้าลงหันดีรถหนึ่ง
รุ่งนี้
แต่ว่า เหลือพุ่นอีกเที่ยวหนึ่งของไฟว่าดีเลยกับหัวหน้าหลอ แล้ว
จักรถเป็น
เฮ็ดรถ
รถรถ
เฮ็ดเพื่อสิบ ไปครับ ดูพลังร้อยเจ็ดห้าครับ โอ้ใส่ดินเหรอมัน วิ่งชิวเลย โอ้ยบ่ติดดอกกันยังสิ แม่งขึ้นเลิกลงเลิกลงเดี๋ยวหอดที่ข่อย เออได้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 
เอาบัดนี้